ครูจะให้เพื่อนๆได้ชมอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณครูก็ทราบมาแต่ยังไม่ได้ไปสัมผัสนะคะ ไปชมด้วยกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ กับบรรยากาศสวยงามสดชื่นสดชื่นค่ะ ตรงนี้ค่ะ ว่าตรงนี้ก็คือเส้นทางที่อยู่ด้านหลังสวนของคุณครูนะคะ สวนของคุณครูอยู่ตรงโน้นค่ะ แล้วก็ขั้นมาด้วยนา แล้วก็จะมี ถนน แล้วก็คันคลองแล้วก็ถนนค่ะ เส้นนี้คุณครูก็เคยพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องการสูบน้ำเข้าสวนนะคะค่ะ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เพราะว่ามีถนนใหม่เกิดขึ้น เห็นไหมคะ ถนนสร้างใหม่ใช้เส้นทางนี้เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ถือโอกาสจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปร่วมชม บรรยากาศ เส้นทางนี้พร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ว่าถนนเส้นใหม่ลาดยางใหม่นั้น จะยาวไกลไปจดตรงไหนใช้ระยะทางเท่าไหร่ ไปชมบรรยากาศ กับเส้นทางที่คุณครูจะพาเพื่อนๆไปรีวิวนะคะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นไปกับคุณครูเลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ถนนใหม่ค่ะ นี่ใหม่เอี่ยมอ่องเลย คุณครูจะพาเพื่อนๆมารีวิวถนนหน่อยนะคะ ว่าถนนหลังสวนของคุณครูเนี่ย มันจะยาวขนาดไหนนะคะ ไปไกลมากไหม นี่ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆคะบรรยากาศสองข้างทางนี่ก็ซ้ายมือของคุณครูก็จะเป็นคลองส่งน้ำค่ะ ฝามือนะคะเป็นนาค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ ยามเช้ากันนะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะผ่านหลังสวนคุณครูค่ะ ปกติคุณครูก็จะไม่ค่อยได้มาตรงเส้นทางนี้เท่าไหร่ วันนี้ดีใจค่ะว่าถนนเส้นนี้เกิดขึ้นแล้ว หลังสวนของคุณครู สวนครูเจริญแล้วนะคะ มีถนนลาดยางผ่านหลังสวนแล้วค่ะ บรรยากาศกับธรรมชาติยามเช้า สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาไกลมากเลยนะคะนี่ มาดื่มกาแฟกับคุณครูนะคะ ที่ท้ายสวนค่ะ วันนี้คุณครูก็พาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสบรรยากาศกับถนนเส้นใหม่ค่ะ ค่ะเขาสร้าง ในช่วงเดิมก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนลูกรังนะคะ ค่ะเมื่อครูก็ เห็นอยู่นะคะว่าเขามาปรับถนน แต่ช่วงนั้นคุณครูก็ไม่ได้มาสัมผัสนานมากเลยนะคะ ค่ะ ก็จะเพิ่งจะมาวันนี้นะคะที่เห็นถนนสำเร็จรูปสวยงาม ครูก็คิดว่าเขาแค่มาปรับถนนธรรมดาค่ะพอตอนหลังๆเนี่ยมาทราบว่าอ้าว เขามีการลาดยางนี่ พอดี ลูกของครูเขาก็มาสัมผัสพอดีเขาก็เลยคลิปให้คุณครูดูค่ะมาดูเลยค่ะว่าการดำเนินการของการสร้างถนน บริเวณคันคลองเขาเรียกว่านี่น่าจะเป็นพื้นที่ของชลประทานนะคะซึ่งคงได้งบประมาณมาทำถนนลาดยางให้ สะดวกสบายไปมาก็ จะได้ไม่ ลำบากนะคะมีถนนลาดยางผ่านเนี่ยมันก็โอเคเลยนะคะน้ำไหลไฟสว่างทางดีจบค่ะอันนี้ก็น้ำก็ไหล ไฟก็สว่างส่วนทางก็ ดี ครบแล้วค่ะส่วนของครูเพื่อนๆคะความตื่นเต้นที่จะพาเพื่อนๆไป ชมถนนเส้นใหม่นะคะ ก็บอกกับเพื่อนๆว่าจะดูซิว่าระยะทางเท่าไหร่ สรุป ลืมค่ะ ลืมวัด ใหม่ว่า ระยะทาง ที่คุณครูพาเพื่อนๆไปชมถนนนั้นน่ะระยะทางมันยาวไกลขนาดไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก็คนมีอายุก็อย่างนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างใช่ไหมคะมาในสวนแล้วนะคะตอนนี้ก็มา ตัด ดอกกะเพราเนี่ยค่ะเพราะว่ากะเพราเนี่ยที่ท่านผู้รู้เขาบอกว่าเวลาเขาออกดอกเนี่ยเราจะต้องรีบตัดนะคะตัดทิ้งไปเลยเพื่อว่ากิ่งของเขาจะได้ไม่แก่เขาก็จะได้แตกเป็นกิ่งใหม่แล้วต้นก็จะอยู่กับเรายาวไกลอะไรประมาณนั้นนะคะจะได้ ดอกกะเพราอ่อนๆนะคะเอาไปทำอาหารที่บ้านในมื้อต่อไปนะคะเพื่อนๆคะก็จะขอปิดคลิป ในการพาเพื่อนๆไปชมถนนสายใหม่กับคุณครูเพียงแค่นี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยกันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ